สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องแทนคุณสิพาทุกคนไปเที่ยววัดเกศรศีลคุณ วัดป่าบ้านตาด หรือที่ทุกคนเอิ้นติดปากกันว่า วัดหลวงตาบัวกันเด้อจ้า จ้าทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณวัดกันแล้วเด้อจ้า แดดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนคักอีหลี นึกว่าแม่นอยู่ทะเลทรายประเทศอียิปต์ว่าซั้น เหลียวเบิ่งทางซ้ายมือก็สิพ้อสระน้ำอันกว้างใหญ่ใสติ่งหลิ่ง ย่างเข้าไปอีกจักหน่อยก็สิพ้อชั้นวางรองเท้าไว้สำหรับถอดรองเท้าให้สำหรับคนที่มาเยือนวัด และนี่ก็คือบรรยากาศภายในวัด ป๊าด คนหลายคักอีหลี สะออนคักทุกคน ย่างขึ้นไปอีกจักหน่อย เราก็สิพ้อบันไดขึ้นไปกราบพระวิหารเจดีย์ เดี๋ยวน้องแทนคุณสิพาทุกคนขึ้นไป อันดับแรกเราก็ต้องไปหยิบร่มมาก่อน บ่ซั้นมันสิร้อน หน้าสิไหม้เดะทุกคน และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ พระวิหารเป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสานศิลปะล้านช้าง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปมีนามว่า พระพุทธวิสุทธิมงคลศาสดา เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นฤมิตร ถัดลงมาเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสิโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเด้อจ้า และนี่ก็คือบรรยากาศรอบพระวิหาร ป๊าดทุกคน งามอีหลี เดี๋ยวน้องแทนคุณสิพาทุกคนเข้าไปกราบพระกันเด้อจ้า หลังจากที่เรากราบพระกันเรียบร้อยแล้ว ก็มีคุณยายจิตอาสา อาสาถ่ายรูปให้พวกเรา และนี่คือรูปที่ได้ งามค่ะทุกคน หลังจากที่เรากราบพระกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมาเจอดอกบัว งามคักอีหลี หลังจากที่เรากราบสักการะบูชาพระวิหารแล้วแล้ว เดี๋ยวต่อไปน้องแทนคุณสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศพระธาตุเจดีย์กันเด้อจ้า พระธาตุเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสานศิลปะล้านช้าง รูปทรงระฆังแปดเหลี่ยม ปี่ยอดโลหะทองแดง ปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบนที่ระดับความสูง สามสิบสาม เมตร ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และซุ้มทิศยอดสี่ทิศ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปแก้วสารพัดนึก หรือหินจุยเจีย ตอนกลางพระธาตุเจดีย์เป็นห้องโถงประดิษฐานบุตรบกทองคำ ภายในบรรจุพระรัตนเจดีย์และอัฐิธาตุของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ใต้พื้นหินอ่อนรองรับบุตรบกทองคำ ประดิษฐานแท่นบรรจุศิลาพระฤกษ์โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ต่อไปเราก็สิกราบสักการะบูชาอัฐิธาตุของหลวงตามหาบัวกันเด้อจ้า หลังจากที่เรากราบพระกันแล้วแล้ว เราก็จะลงมาเจอห้องโถงกลาง ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แกะสลักจากหินอ่อนวัยคาราลาขนาด หนึ่งจุดห้า เท่า บนฐานหินลาสตอน ฐานด้านหน้าจารึกคำสอนภาษาไทย ฐานด้านขวาและซ้ายจารึกคำสอนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ส่วนด้านหลังเป็นประวัติย่อการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์จ้า เวลาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์สิแบ่งเป็นรอบเช้าและรอบบ่าย อย่างละสามรอบ รวมกันเป็นหกรอบต่อวัน หยุดทุกวันจันทร์ ก่อนเราสิเข้าพิพิธภัณฑ์ เราก็ต้องลงทะเบียนก่อนเด้อจ้า แล้วทุกคนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกันเด้อจ้า การเข้าชมพิพิธภัณฑ์สิใช้เวลาทั้งหมดรอบละแปดสิบนาที และที่สำคัญเราสิบ่ได้ใช้เครื่องสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ใดใดทั้งสิ้น พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์จัดแสดงหกห้องได้แก่ หนึ่ง ธรรมของพระพุทธเจ้า สอง จากกตัญญูมีสัจจะ สาม จากปริยัติมุ่งมั่นเพียรพยายามสู่การปฏิบัติ สี่ เมตตาอบรมสั่งสอน ห้า บารมีหลวงตาช่วยชาติ และหก ละสังขารพุทธบริษัทสี่ สามัคคีบูชา พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล สร้างขึ้นเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ผู้ถึงพร้อมด้วยญาณอันบริสุทธิ์ สุดท้ายนี้น้องแทนคุณก็อยากจะเชิญชวนทุกคน ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้มาชมบรรยากาศภายในวัดเกศรศิลคุณ และอนุรักษ์สืบทอดต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้เรียนและสืบสานต่อเด้อจ้า ผู้ร่วมทริปวัดเกศรศิลคุณกับเราในครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง นางสาวทัศนี ธรรมทอง สอง นางสาวรัตนพร จงกฎ สาม นางสาวกัญญวี ภูชุ่ม และสี่ นางสาวอนันตยา ภาคามจ้า